สวัสดีครับ มาพบกับผมสองคนอีกแล้วนะครับ เชิญรับประทานตำอะไรเอ่ยวันนี้
ตำถั่ว
ตำถั่ว
ตำถั่วกับเห็ดเข็มทองนะครับ
ใส่เห็ดเข็มทองครับ นี่ครับ เชิญทุกท่านนะครับ
ใส่ปลาหมึกกระดอง
กระดอง
<laughs> Yaꞈ nyi le ngaˬ hui k'o chi chi le, chi k'o le oˇ ve nuˇ shaˍ le, nuˇ shaˍ hpehꞈ g'aˇ ve, g'aˇ ve hpu tehꞈ le, hk'e ngaˬ hui chi kaꞈ g'uˇ caˇ le, teˇ geh tuˬ leh caˇ le, yaꞈ nyi lehˬ mehˍ jaˇ naˍ baˬ teˇ. Hk'e ceh le awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le กดไลค์ กดแชร์ laˇ le. Hk'e te leh oˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hkiˉ chi kaꞈ le, te leh oˇ ve le ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hk'e le le. Te leh hk'e ceh yoˬ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ.
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาแวะมาชมผมสองคนนะครับ วันนี้เราก็พามากินนี่เลยครับ ตำถั่วใส่เห็ดเข็มทองครับ ตำถั่วเห็ดเข็มทองนะครับ ก็มีไอ้หมูยอ ปลาหมึกกระดองนะครับ แล้วก็ผักกับ แล้วก็
ปีกไก่
ปีกไก่ ก็มีผักกับ แล้วก็เช่นเคยครับ ผักสลัดครับ เชิญทุกท่านนะครับ
ลุยกันนะครับ
ลุยกันนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลง จุดสา
ครับ ไก่
เชิญทุกท่านนะครับ มารับประทานนำผมสองคนนะครับ
อีกเช่นเคยนะครับ บ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่อี้นะครับ
แล้วก็ตำถั่วใส่เห็ดเข็มทองครับ
เห็ดเข็มทองนะครับ
สุดยอดนะครับ สดน้ำ
อร่อยครับ ตามนี้ด้วยนะครับ ผักนี่
สุดยอด
ผักสลัดแล้ว ปลาหมึกกระดองนะครับ นี่ ปลาหมึกเรียกว่าปลาหมึกกองกอยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับผมกับบ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่อี้นะครับ Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ keu le, lu la k'o ฝากกดไลค์กดแชร์ laˇ le. Awˬ bon jaˇ. Mehˍ jaˇ. นี่ครับ หมูยอ
หมูยอและปาร์ตี้
นี่ครับ ปีกไก่ จะแบบปิ้งกันนี่ครับ น้ำ
เป็นตาแซ่บแท้
น้องบ้านเฮา เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้อ้ายบ่าว nonghan กับหนุ่มไทยใหญ่อี้ด้วยครับ
เข้ามาแล้วก็ช่วยชมสักนาที 2 นาทีนะครับ หมึกกระดองครับ แต่ว่ามันตัวน้อยไปหน่อยครับ มือชนกันนะครับ แซ่บนะแซ่บอ่ะ
มากินน้ำกามเด้อ นี่
โอ้ ปีกไก่มันยังมันตายครับ บินหนี
นี่ครับ
อื้อหือ
นี่
มาครับ กำลังแซ่บๆ เลยครับ ดึงมือไว้เท่าไรก็ไม่อยู่ครับ ยอดเลยครับ สดจากใจเลยครับ สดมาก แก้คืน
อร่อยครับทุกคน อร่อยครับ ไก่เหลือสองชิ้นนะครับทุกคน รีบเข้ามาไวๆ นะครับ
รีบเข้ามาไวๆ นะครับ ฝากแวะมาชมครับ มาชมผมสองคนด้วยนะครับ
กินเพื่อความบันเทิง ไก่กินแล้วบิน บินมาหาเธอนะครับทุกคน
นี่ คารมเหลือหลายครับ สุดยอดครับ น้ำ
อร่อย เปรี้ยวหวาน เข้มข้นดีครับทุกคน จะให้อร่อยนะครับ จะมีรสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ดนะครับ รสชาติจะได้ดี นี่ครับ Hk'e nyi nyi g'a le chi awˬ chiˇ mehˍ jaˇ ve, tiꞈ caˇ leh caˇ ve le, tiꞈ caˇ leh mehˍ jaˇ ve naˍ baˬ teˇ hk'e k'o, a shu loꞈ la kaꞈ le, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le, loꞈ la kaꞈ ฝากกดไลค์ กดแชร์ laˇ le. Hk'e k'o, กดกระดิ่ง laˇ le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ bon jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ.
สำหรับคลิปตำถั่วใส่เห็ดเข็มทอง แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะครับ แล้วก็ช่วยแวะมาชมให้สักนาทีหรือ 2 นาทีนะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ ที่เข้ามารับชมกับผมสองคนนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ คลิปนี้เราก็ตำถั่วใส่เข็มทอง แล้วก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ อย่าลืมแวะมาเบิ่งไอ้หนุ่มหน้าใหญ่อิอินะครับ
ครับผม